ไส้แบบนี้ไม่ได้นะ แมลงวันน้อยตอบว่า ตกลง ตกลง แมวผู้หวังดี ด้วยเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในงูกับตะไบ งูพิษบุรุษไปรษณีย์ ลาก่อน ปลาโลมา กบ จระเข้
หัวเปียกแล้ว
หมูเปียกก็ขยับไปนอนอ่าไปนั่งตรงนั้นดิ
ว้าวว้าวว้าว หมาป่า เอ้ย เออ
จระเข้
เออเออ
สิงโต
พอใจหันหน้ามาฝั่งนี้สิ เอาหนังสือมาฝั่งนี้ หันหน้ามาฝั่งแม่แม่จะถ่ายนี่ให้ นั่งตรงนั้นแหละ นั่งตรงนั้นแหละ นั่งไปนั่งที่เดิมแล้วหันหน้ามาฝั่งนี้ โอเค นั่งลง โอเค
หาใจ
จ้ะ
วัว ลาก่อน
กดดาว กดดาว
ลาก่อน
ไม่ใช่ เปิดไหม เปิด เปิดอีก
ให้จนไม่ได้
เปิดก่อน กดดาว เออ
มันฝรั่ง มะเขือเทศ ฟักทอง มะเขือ หัวหอมใหญ่ ข้าวโพด มะม่วง ลิ้นจี่ สาลี่ สตรอเบอรี่ ลูกพีช มะนาว ส้ม สับปะรด กล้วย มันฝรั่ง